ค่ะมาดูในเรื่องของเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตกันบ้างหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้แถลงถึงเงื่อนไขของการได้รับเงินหรือว่าการใช้เงินดิจิ t a ลวอลเล็ตนะคะก็มีเงื่อนไขออกมาแล้วแล้วก็คาดการณ์ว่าไตรมาสที่4เนี่ยได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะคะซึ่งมาฟังเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลากันนะก็บอกว่าดีใจค่ะที่จะได้ใช้ในส่วนของเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตก็รอมานานก็อยากจะให้ลดในเรื่องของขั้นตอนสักหน่อยสำหรับเงินดิจิ t a ลวอลเล็ตค่ะ ภายหลังจากนายกเศรษฐาทวีสินนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงความชัดเจนของนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของกลุ่มเป้าหมาย 50 ล้านคน การใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าและร้านค้ากับร้านค้า รวมไปถึงประเภทสินค้าที่สามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ พร้อมทั้งบอกที่มาของงบประมาณ 6 แสนล้านบาทที่จะนำมาใช้คาดจะเริ่มใช้ได้ในปลายปี 2567 นั้นนะคะ ด้านพี่น้องประชาชนจังหวัดยะลาก็บอกว่าการที่รัฐบาลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน 10,000 บาทเป็นเรื่องดี เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นแกนนำของรัฐบาล โดยจะนำวงเงินเหล่านี้มาช่วยประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเราเพิ่งฟื้นจากสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่จากโควิดค่ะ การที่รัฐบาลสนับสนุนเงิน 10,000 บาท จะช่วยเหลือเยียวยาทุกกลุ่ม เงินก็จะสามารถหมุนเวียนในประเทศได้ดีด้วย คิดว่าเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีกว่าเดิม ส่วนเงื่อนไขที่ให้มานะคะ ยุ่งยากไปนิดหน่อย ก็อยากจะให้เพิ่มความสะดวกตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของประชาชนกันค่ะ
กลุ่มการกำหนด ซื้อของร้านค้าต่างๆนี้ควรจะในรัศมีร้านค้าในรัศมีใกล้ๆหรือว่าในเมืองในน่าจะกำหนดในเขตจังหวัดมากกว่า เพราะว่าในเขตชุมชนอาจจะมีสินค้าจำกัด ลูกค้าอยากจะได้กินไข่เนี่ยแต่ว่าในหมู่บ้านในร้านค้าไม่มี ก็อาจต้องไปซื้อในเมืองนี่เป็นต้นจะทำให้สะดวกขึ้นกระจายรายได้ได้ดีขึ้นครับดีกว่าที่เรากำหนดใกล้ๆซึ่งเรามีสินค้าน้อยนะครับหมู่บ้านหนึ่งมีสินค้าอย่างหนึ่งหมู่บ้านมีสินค้าอย่างหนึ่งมันไม่มีเกิดไม่มีแลกเปลี่ยนกันควรจะให้มัน ตลาดน่าจะกว้างกว่าที่กำหนดไว้เดิม
อยากให้เขาอำนวยความสะดวก มากกว่านี้ค่ะ แบบง่ายๆอย่าไม่ต้องยุ่งยากถ้าได้เร็วๆก็ดีเพราะว่านี่จะเปิดเทอมแล้ว